ธรรมบทภาคเจ็ด ธรรมัทวรรควรรณนาเรื่องพรานเบ็ดชื่ออริยะข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพรานเบ็ดชื่ออริยะคนหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าณเตนะอริโยโหติเป็นต้น พรานเบ็ดต้องการให้พระศาสดาตรัสเรียกตนว่าอริยะ ความพิสดารว่าวันหนึ่งพระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรคของนายพรานอริยะนั้นเสด็จเที่ยวบิณฑบาตในบ้านใกล้ประตูด้านทิศอุดรแห่งกรุงสาวัตถีอันภิกษุสงฆ์แวดล้อมเสด็จมาแต่บ้านนั้นขณะนั้นพรานเบ็ดตกปลาอยู่ด้วยเบ็ดเห็นภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขได้ทิ้งคันเบ็ดยืนอยู่แล้ว พระศาสดาเสด็จกลับประทับยืนอยู่ณที่ไม่ไกลพรานเบ็ดนั้นตรัสถามชื่อของสาวกทั้งหลายมีพระสารีบุตรเถระเป็นต้นว่า เธอชื่อไรเธอชื่อไร แม้พระสาวกเหล่านั้นก็กราบทูลชื่อของตนของตนว่าข้าพระองค์ชื่อสารีบุตรข้าพระองค์ชื่อโมคคัลลานะเป็นต้นพรานเบ็ดคิดว่าพระศาสดาย่อมตรัสถามถึงสาวกทุกองค์เห็นจักตรัสถามชื่อของเราบ้าง ลักษณะผู้เป็นอริยะและไม่ใช่อริยะ พระศาสดาทรงทราบความปรารถนาของพรานเบ็ดนั้นจึงตรัสถามว่าอุบาสกชื่อไร เมื่อเขาทูลว่าข้าพระองค์ชื่ออริยะพระเจ้าข้า ตรัสว่าอุบาสกผู้ที่ฆ่าสัตว์เช่นท่านจะชื่อว่าอริยะไม่ได้ส่วนผู้ที่ตั้งใจอยู่ในความไม่เบียดเบียนมหาชนจึงจะชื่อว่าอริยะดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่าบุคคลไม่ชื่อว่าเป็นอริยะเพราะเหตุที่เบียดเบียนสัตว์บุคคลที่เรากล่าวว่าเป็นอริยะเพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวง แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอาหิงสาความว่าเพราะไม่เบียดเบียน มีคำอธิบายไว้เช่นนี้ว่า บุคคลไม่เป็นผู้ชื่ออริยะเพราะเหตุที่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายส่วนผู้ใดตั้งอยู่ไกลจากความเบียดเบียนเพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงด้วยฝ่ามือเป็นต้นคือเพราะความที่ตนตั้งอยู่แล้วในภาวนามีเมตตาเป็นต้นผู้นี้พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าอริยะในการจบเทศนาพรานเบ็ดตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้วเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บุคคลผู้ประชุมกันแล้วดังนี้แล เรื่องพรานเบ็ดชื่ออริยะจบ